ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing F-35A Lightning II เจ้าเวหาแห่งศตวรรษที่ 21 1. บทนำ การปฏิวัติแห่งเครื่องบินรบเจเนอเรชันที่ 5 F-35A Lightning II จากบริษัท Lockheed Martin คือก้าวกระโดดสำคัญขององค์การพัฒนาเครื่องบินขับไล่ในศตวรรษที่ 21 ด้วยคุณสมบัติของเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 Fifth Generation Fighter ที่รวมความสามารถในการล่องหน stealth การโจมตีหลายรูปแบบ Multirole การรวมข้อมูลจากระบบต่างๆ Sensor Fusion และความสามารถในการปฏิบัติการร่วมกับชาติพันธมิตรได้อย่างไร้รอยต่อ F-35A เป็นรุ่นที่ขึ้นลงตามปกติ CTOL Conventional Takeoff and Landing ซึ่งออกแบบสำหรับกองทัพอากาศสหรัฐและชาติพันธมิตร โดยมีภารกิจหลากหลายตั้งแต่การครองอากาศไปจนถึงการโจมตีภาคพื้นและภารกิจสอดแนมในพื้นที่เสี่ยงสูง -2 ประวัติการพัฒนา พันธกิจร่วมสู่พลังอำนาจทางอากาศ F-35 เกิดจากโครงการ Joint Strike Fighter JSF ในช่วงปี 1990 โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างเครื่องบินรบที่สามารถใช้งานร่วมกันได้ทั้งกองทัพอากาศ กองทัพเรือและนาวิกโยธินรวมถึงชาติพันธมิตรเพื่อประหยัดงบประมาณและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานร่วมกัน บริษัท Lockheed Martin ร่วมมือกับ Northrop Grumman BAE System และ Pratt & Whitney พัฒนาเครื่องต้นแบบ X-35 ซึ่งเอาชนะ X-32 ของ Boeing ในปี 2001 และนำไปสู่การผลิตเครื่องบิน F-35 ทั้ง 3 รุ่นคือ F-35A สำหรับกองทัพอากาศ F-35B สำหรับนาวิกโยธิน ขึ้นลงแนวดิ่ง F-35C สำหรับกองทัพเรือ ปฏิบัติการบนเรือบรรทุกเครื่องบิน ในบรรดารุ่นทั้งหมด F-35A เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมและมีจำนวนการผลิตสูงที่สุดในโลก -3 การออกแบบล่องหน เงาเงียบบนท้องฟ้า F-35A ได้รับการออกแบบมาเพื่อหลบหลีกเรดาร์ stealth โดยมีพื้นที่หน้าตัดเรดาร์ RCS เล็กมากเท่ากับลูกกอล์ฟเทียบกับเครื่องบินรุ่นเก่าที่ใหญ่เท่ารถบรรทุก องค์ประกอบสำคัญของความล่องหนได้แก่ วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ Radar Absorbent Material RAM การจัดวางขอบมุมตัวเครื่องแบบซ่อนเรดาร์ การบรรทุกอาวุธภายในเครื่องไม่ใช้ภายนอก ด้วยดีไซน์แบบ Chin Fuselage และพื้นผิวเรียบ F-35A สามารถเจาะเข้าเขตศัตรูที่มีระบบป้องกันทางอากาศแน่นหนาได้โดยแทบไม่ถูกตรวจจับ -4 ระบบอวิโอนิกและการรับรู้สถานการณ์ 360 องศา สิ่งที่ทำให้ F-35A โดดเด่นเหนือกว่ารุ่นก่อนคือความสามารถในการรวมข้อมูลจากระบบตรวจจับทุกระบบแบบเรียลไทม์ Sensor Fusion ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญประกอบด้วย Radar and APG 81 AESA ตรวจจับได้ทั้งอากาศและพื้นดิน ความละเอียดสูง ระบบ DAS Distribute Aperture System ตรวจจับภาพรอบตัวแบบอินฟราเรด 360 องศา ระบบ EOTS Electro Optical Targeting System ติดใต้จมูกเครื่องสำหรับค้นหาและติดตามเป้าหมาย Helmet Mount Display System HMDS แสดงข้อมูลทั้งหมดบนหมวกนักบินโดยไม่ต้องก้มมองจอ ระบบเหล่านี้รวมกันทำให้ F-35A สามารถ เห็นก่อน ยิงก่อน ชนะก่อน ในทุกการสู้รบ ขีดขีดขีด 5. ขุมพลังและสมรรถนะการบิน F-35A ใช้เครื่องยนต์ Pratt & Whitney F135 PW100 ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เดี่ยวที่ทรงพลังที่สุดในโลก โดยให้แรงขับสูงสุดถึง 43,000 ปอนด์ คุณสมบัติด้านการบิน ความเร็วสูงสุด มัค 1.6 ประมาณ 1,200 ไมล์ต่อชั่วโมง รัศมีปฏิบัติการรบ เครื่องหมายตัวหนอน 1,000 กิโลเมตร ด้วยเชื้อเพลิงภายใน พิสัยบินรวม กว่า 2,200 กิโลเมตร เมื่อใช้น้ำมันภายนอก ทนแรง G 9G สำหรับการบินผาดโผน แม้รูปร่างแบบล่องหนจะส่งผลต่อพลศาสตร์การบินบ้าง แต่ F-35A ก็ยังมีสมรรถนะเพียงพอในการรบทั้งระยะใกล้และระยะไกล ขีดขีดขีด 6. อาวุธและภารกิจรบหลากหลายรูปแบบ F-35A มีช่องบรรทุกอาวุธภายในเพื่อรักษาความล่องหน และสามารถติดอาวุธภายนอกเมื่อไม่ต้องการความล่องหนในภารกิจทั่วไป อาวุธภายใน AIM-120 AMRAAM จำนวน 2 ลูกบวก GBU 31 JDAM 2,000 ปอนด์จำนวน 2 ลูก AIM 9 X Sidewinder ติดภายนอกเมื่อต้องการ ปืนกล GAU 22 A 25 มิลลิเมตร ติดในเครื่อง ภารกิจที่สามารถทำได้ ครองอากาศยิงเครื่องบินศัตรูทั้งระยะใกล้และไกล โจมตีภาคพื้นด้วยระเบิดนำวิถีแม่นยำสูง ปราบระบบป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึก ซีด สงครามอิเล็กทรอนิกส์ สอดแนมและลาดตระเวน F-35A เปลี่ยนภารกิจได้ทันทีระหว่างปฏิบัติการ เช่นเริ่มจากภารกิจจู่โจมแล้วเปลี่ยนไปเป็นภารกิจตรวจการหรือช่วยเหลือพันธมิตร ขีดขีดขีด 7. ประสบการณ์การรบและการใช้งานจริง แม้จะเพิ่งเริ่มประจำการไม่นาน F-35A ได้ถูกนำไปใช้งานจริงแล้วโดยเฉพาะในกองทัพอากาศอิสราเอล ซึ่งใช้รุ่น อดี ของ F-35A ในการโจมตีลึกในซีเรีย กรณีตัวอย่าง สหรัฐอเมริกาใช้งานในตะวันออกกลาง ยุโรป อินโดแปซิฟิก อิสราเอลใช้งานจริงในเขตสงครามหลายครั้ง ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เสริมกำลังใกล้จีนและเกาหลีเหนือ นาโตโปแลนด์ นอร์เวย์ เนเธอร์แลนด์ เดนมาร์กใช้เพื่อร่วมภารกิจ NATO ขีดขีดขีด 8. ประเทศที่ใช้และอิทธิพลในภูมิภาค ณ ปี 2025 มี F-35 มากกว่า 900 ลำถูกส่งมอบทั่วโลกรุ่น F-35A มีมากที่สุด ประเทศที่ใช้ F-35A สหรัฐอเมริกา อิสราเอล ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย อิตาลี นอร์เวย์ เนเธอร์แลนด์ เดนมาร์ก ฟินแลนด์ โปแลนด์ เบลเยียม สวิตเซอร์แลนด์ อิทธิพลในเอเชีย F-35A กลายเป็นกำแพงป้องกันยุทธศาสตร์ต่อการเติบโตของจีนในทะเลจีนใต้และเอเชียตะวันออก ญี่ปุ่น เกาหลีใต้และออสเตรเลียมีความร่วมมือกับสหรัฐมากขึ้น ไทยแม้ยังไม่มี F-35A แต่ก็แสดงความสนใจ 9 ข้อวิจารณ์และการพัฒนาเพิ่มเติม โครงการ F-35 เคยถูกวิจารณ์เรื่อง ค่าใช้จ่ายสูงเกินกว่า 1.5 ล้านล้านดอลลาร์ตลอดโครงการ ปัญหาโปรแกรมซอฟต์แวร์ ความซับซ้อนในการซ่อมบำรุง แต่ Lockheed Martin ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องผ่านระบบบล็อกอัปเกรด เช่นบล็อก 4 ที่จะเพิ่มอาวุธใหม่ระบบสื่อสารและขยายขีดความสามารถทางอิเล็กทรอนิกส์ให้ดีขึ้น 10 อนาคตของ F-35A และบทบาทในสนามรบใหม่ F-35A ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบแต่มันคือแกนกลางของเครือข่ายการรบแบบสหวิทยาการ Multi Domain Operation ที่เชื่อมต่อกับ เครื่องบินรบรุ่นที่ 6 โดรนโจมตีอัตโนมัติ UCAV ระบบดาวเทียมและฐานข้อมูลเชิงลึก เครื่องบิน F-35A จะยังคงประจำการถึงช่วงปี 2070 และกลายเป็น กระดูกสันหลัง ของกองทัพอากาศสหรัฐและพันธมิตร บทสรุป พลังเหนือฟ้าแห่งอนาคต F-35A Lightning II ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบรุ่นใหม่ แต่มันเป็นการปฏิวัติแนวคิดสงครามทางอากาศการเชื่อมต่อแบบไร้รอยต่อกับพันธมิตร การสื่อสารที่รวดเร็วและการโจมตีแม่นยำยิ่งกว่าเดิม สำหรับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะประเทศไทยที่กำลังพิจารณาเครื่องบินรบใหม่ F-35A คือเครื่องบินรบที่อาจเปลี่ยนโฉมหน้ากองทัพอากาศไทยในอนาคต อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings